สบายดี สบายดีไข่มุก มื้อนี้มาไสลูก มาย่างประตูไซเนาะ มาเลยย่างมาหาแม่เลยโอ้ยโอ้ยบ่เป็นหยังลูก Stand up ไข่มุก stand up ลูก ลุกขึ้น stand up ลุกขึ้น พาลูกมาย่าง เจ้าอนุวงศ์โอ้ยบ่แม่นเนาะ ประตูไซอีแม่หลงแล้วนี่แม่เว้าผิดแล้วพุ่นเอื้อยไปนำพ่อพู้นพุ่นล่ะบ่เป็นหยังลุกลุกขึ้นบ่เป็นหยังล้มแล้วลุกขึ้นบ่เป็นหยังลูก โอเคชมเชยมาเลยย่างมาหาแม่ว้ายอ้ายอันนี้มันหวานแท้พุ่นมื้อนี้ คนก็มาหลายอุ่นน่ะ เต้นอีก เพิ่นเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะไข่มุกน้อยแม่นี่นี่ทู่ๆแน่